คลิปนี้จะเอาวิธีการตัด ความยาวแขนมาให้ดูนะคะ อันนี้มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายอะไรนะคะ แต่บางท่านมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะคะ เริ่มต้นเราก็เอาตรงจุดหัวแขนนะคะ หัวแขนตรงรักแร้ไอ้ตรงเนี้ย ตรงไหล่เนี่ยนะคะ เอามาชนกันนะคะ เอามาชนกันแล้วเราก็หา เราก็หาเข็มหมุดนะคะ มากัดไว้ ตรงใต้แขนนะคะ ตรงใต้แขนเท่ากันนะคะ วางเท่ากันหาอะไรก็ได้เหล็กหรืออะไรก็ได้นะ มาวางทับไว้ เสร็จแล้วความยาวของลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าต้องการคือเขาติ๊ก เราติ๊กไว้แล้วนะคะเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาเช็คจากหัวแขนนะคะ ลงมาประมาณ ประมาณหกนิ้วครึ่งนะคะ เราดูจากเส้นเดิมนะ แล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่ง เวลาเราขีดนะคะ เราขีดให้ลูกค้า เราขีดข้างเดียวนะคะ แล้วเราก็มาเช็ค เอาด้านที่เราขีดไว้อะ มาเช็คกับอีกข้างหนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัด ตรงนี้ของไม้บรรทัดตั้งฉากกับแขนนะคะ เนี่ยตั้งฉากกับสันแขน เราวางไม้บรรทัดลงไปให้ตั้งฉากกับสันแขนนะคะ ตั้งแบบนี้นะคะ ตั้งแล้วกดไม้บรรทัดไว้ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาจะไปไปต่ำไปสั้นยังไงจากใต้รักแร้เนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เราจะต้องเอาตรงนี้ให้ได้เกณฑ์ แล้วเราก็ขีดช็อคนะคะ เป็นลักษณะแขนยาวนะคะ จะทำแบบนี้ทุกครั้ง แขนยาวที่มาตัดเป็นแขนสั้น เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ เผื่อเย็บสัก นิ้วกว่านะคะ พับเย็บใหญ่หน่อย แต่ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะทิ่มลง ทิ่มลงแล้วมันอาจจะไม่มีตะเข็บให้เราเด้งออกนะคะ ถ้าเป็นผ้าธรรมดาเราจะต้องเย็บตะเข็บตรงนี้เด้งออกนะคะ เด้งออก เด้งออกอย่างนี้ เด้งออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นมาอย่างนี้นะ เพราะว่าปลายแขนน่ะ ส่วนที่มันยิ่งยาวลงไปมันยิ่งเล็กนะคะ พอเราตัดปุ๊บเนี่ย ข้างล่างเนี่ยมันจะเล็ก เนี่ย ข้างล่างเนี่ยมันจะเล็กใช่ไหมเวลาเรายกขึ้นเห็นไหมคะ เราก็พับขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้กันอย่างนี้นะ ลักษณะ ที่เราจะต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะ แล้วเราก็มาเย็บกันเลย พอเราจะมาเย็บใช่ไหมคะ ตรงนี้มันจะ เล็กกว่าเวลาเราพับขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ใต้แขนจะมีปัญหานะคะ เราก็จะต้องเลาะตะเข็บใต้แขนให้อ้านิดนึงนะคะ ถ้าเป็นมีเนื้อผ้าเหลือเราก็เย็บเด้งออกนะคะ แต่ตัวนี้มันไม่เหลือเราก็เลยต้อง เลาะให้มันฉีกนิดนึงนะ เพื่อเราจะได้พับได้ง่าย ถ้าหากเราจับพับเย็บไปเลย ความกว้างมันไม่พอนะคะ ความกว้างมันไม่พอมันก็จะทำให้รั้งตรงนี้ เนี่ยพอเราเลาะเสร็จแล้วเราก็พับอย่างนี้นะ พับครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาพับอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ เราก็เย็บไปเลยนะ ถ้ามันมีอาการรั้งมากเราไม่ควรจะพับใหญ่นะคะ ถ้าพับใหญ่ก็ยิ่งรั้ง ควรจะพับสักครึ่งนิ้วอะไรเงี้ยได้นะ ตัวนี้เป็นผ้ายืดไม่รู้จักเย็บได้เปล่านะ จากตัวนี้จะเย็บผ้ายืดไม่ค่อยได้ ชอบเด้งนะ ชอบชอบโดด วิธีเย็บวิธีเย็บงานของเรานะคะ แต่ละครั้ง เราจะไม่ดูที่ตีนผีนะคะ เราจะไม่ดูที่ตีนผี วิธีเย็บของเราแต่ละครั้งนะคะ เราจะพับผ้านะคะ แล้วจะมาดูที่แป้นจักรนะคะ แป้นจักรตรงนี้จะมีตัวเลขนะคะ เนี่ยครึ่งนิ้วสามสี่หนึ่งนิ้วนะคะ เราเอาผ้านะคะ มาชนที่ร่องที่เราต้องการเลย แล้วเราก็ใช้สายตาเราเล็งตรงนี้นะคะ เล็งตรงนี้แล้วเราก็เดินจักรไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย เราจะไม่มองที่ไอ้ตรงเข็มตรงตีนผีตรงนี้นะ เราจะมองที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเราพับมาปุ๊บเรากดนะคะ กดผ้าให้ลงเท่าร่องที่เราต้องการ คือเราต้องการใหญ่ครึ่งนิ้วเราก็กดลงไปที่ครึ่งนิ้ว ต้องการสามกระเบียดเราก็กดไปที่สามกระเบียดนะคะ ต้องการหนึ่งนิ้วก็กดไปที่หนึ่งนิ้ว แล้วเย็บไปเราก็เอามือเรายกขึ้นดูนะคะ วิธีนี้เราจะไม่ต้อง เล็งอะไรหรอกแป้นจักรเนี่ยมัน มันให้เรา มันอ่ามีความอะไรอ่ะ มันวัดไว้ให้เราอยู่แล้วอะนะ เมื่อก่อนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขามีไว้ทำอะไรว่า ตอนหลังก็เลยเออลองมาใช้ลองมาทำดูซิ มันก็โอเคนะคะ เราไม่ต้องมานั่งวัดแบบว่า เป็นนิ้วเป็นสามกระเบียดเป็นครึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายกว่านะคะ วิธีการว่าเออทำไมเขาเย็บกันเร็วๆเร็วเขาใช้วิธีไหน ก็เย็บไปจนรอบนะคะ มันก็จะเสร็จ แต่จักรตัวนี้มันโดดนะคะ แต่ช่างต้องเปลี่ยนจักรนะคะ แต่วิธีการทำน่ะก็คือแบบนี้แหละนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดู จักรทำไมถึงเย็บผ้ายืดไม่ได้นะคะ มันอยู่วิธีการปรับจักรไว้ด้วยนะ ตัวนี้ไม่ได้ปรับนะคะ เป็นแบบซื้อมาเขาเย็บเสื้อเชิ้ตเย็บผ้าธรรมดา พอเย็บผ้ายืดมันจะมีปัญหา เดี๋ยวลองเปลี่ยนจักรดู เปลี่ยนจักรแล้วนะคะ มาใช้อีกตัวหนึ่งจากตัวนี้นะคะใช้ดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาก็คือ เวลาเราจะยกตีนผีค้างไว้อะมันยกไม่ได้นะคะ แต่ว่าอาการทุกส่วนใช้ได้ดีหมดอ่าเพียงแต่ว่าเวลาเราจะยกตีนผีตรงเนี้ยยกขึ้นเนี่ย เนี่ย เขายกแล้วมันตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นนะคะ แต่เราใช้ใช้เข่าดันอ่ะมันได้ปกตินะ เนี่ย เนี่ยเราก็เลาะไว้เลาะไว้นิดนึงนะคะ เหมือนที่บอกข้างเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็พับขึ้นมา ตัวนี้มอเตอร์จะดังนิดนึง เพราะว่าเราเปลี่ยนมอเตอร์ เอาจาก ยกมอเตอร์ไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่ง มีจักรหลายตัวนะ อยากจะ เวลาเรา มัน มันเต็มบ้านอ่ะ ก็อยากจะขาย แต่ว่าก็เสียดายอ่ะนะ กว่าจะได้ซื้อมาได้แต่ละตัว ตังค์ไม่ค่อยมีอ่ะ เวลาจะซื้อของใหญ่ๆอ่ะ ตัวนี้จะเย็บผ้ายืดได้ดีนะคะ เพราะเราปรับไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เนี่ยก็เย็บไปได้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิม คือเอารอยพับมาชนตรงที่เราต้องการนะคะ ตัวนี้เราเย็บอยู่ที่สามกระเบียดนะคะ เราก็จะชนไปที่สามส่วนสี่ของตีนผีตกแป้นจักรนะคะ ตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยเขาเรียกแป้นจักร ตัวนี้มันเย็บได้ทุกอย่างนะคะ ยีนอะไรก็ได้ ผ้าบางผ้าอะไร เพราะเราปรับไว้สำหรับ เย็บผ้าบางด้วยนะ แล้วก็เย็บผ้ายืดก็ใช้ดี แต่ตัวเมื่อกี้จูกิเมื่อกี้เราตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ ยังไม่ได้ปรับ เย็บผ้าอื่นดีหมดตัวจูกินะ แต่เย็บผ้ายืดไม่ได้นะคะ เด้ง โดดหมดเลย เนี่ย พอเราเย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ามีจักรลาก็เอาขึ้นไปลาข้างลาได้ แต่ว่าจักรลามอยู่ข้างบนบางทีก็ขี้เกียจตั้งได้นะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาเราดึงมันก็ไม่ขาดนะคะ ถ้าจักรปรับไว้เนี่ยดึงไม่ขาด แต่ถ้ามันไม่ได้ปรับอะดึงเนี้ยมันจะขาดปึ๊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 ดเลยนะ วิธีการตัดปลายเสื้อ แขนยาวให้เป็นแขนสั้นก็มีเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามกันทั้งในเพจแล้วก็ทั้งใน YouTube นะคะ ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์กันไว้ได้นะคะ เผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะจะได้ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ